เอาฮอดเฮือนเลย โอ้ฮอดเฮือนแล้ว
ขอนแก่น
คู่สุคน
สบายดีพี่น้องปองปายสุขสุคน
นะ
มื้อนี้ฮอด อุบลแล้ว
ฮอดอุบลแล้ว
เจ้าบ่ทันนอนบ่จะนอนแล้วบ่
บ่จักหน่อยสิอาบน้ำอยู่
เปลี่ยนแผนหมู่บ่จอดให้ซ้ำ
คนบ่จอดให้พี่น้อง เว้ากันว่าสิจอดเพิ่นบ่จอด
อืมถามดิตีอยู่ฮะ
ก็เลยลงอยู่นี่เอาซะนี่มันไกลกว่าเนาะ ปากเซ่พี่น้องยามเช้าๆโอ้ท้องฟ้างามเลยว่ะ
เฮ็ดป่านี่เนาะ
โคตรงามเลยพี่น้องท้องฟ้ายามเช้าอากาศก็ออกเย็นๆเนาะ สบายดีพี่น้องกล่าวทักทายสบายดีเด้อ พบพ้อกับบ่าว Khamseng พี่น้องอยู่ เทิงรถ โดยสารเนาะรถบัส รถเตียงนอน เดินทาง ใกล้สิฮอดปากเซแล้วพี่น้อง จนแจ้งเนาะอันนี้เป็นเช้ามื้อใหม่อีกพี่น้อง ตามไผเบิ่งคลิปตามคลิปก็อาจจะรู้เนาะพี่น้อง มาฮอดปากเซ มาถ่าอยู่ปากเซเนาะถ่าทีมงานอยู่ปากเซ ทีมงานก็ น่าจะใกล้ฮอดคือกันหรือว่าน่าจะกำลังฮอด ทีมงานที่แยกกันแหละมีเสี่ยวอากอย แล้วก็เมเนาะเดินทาง ชวนไปเว แม่อรดีเนาะอยู่ขอนแก่นแล้วก็เดินทาง น่าจะฮอดตอนเช้าๆคือกันเนาะฮอดอุบลฮอดวารินฮอดบ้านพี่อัน
โอ้ฉันนอนนึกกันนะ
นู่นนี่แหละแจกละ
สบายดีเด้อทุกคนเอากะแจ้งบ่ทันฮอดเนาะ เจ็บหลังเจ็บเอว
นอนตลอดสายตั้งแต่เมื่อวานแต่เมื่อคืน
อะ บ่นอนก็เมารถเนาะ ว่าข้อยสิเล่นโทรศัพท์คือเจ้าได้
บ่นอนก็อะไรนี่ลุกขึ้นมาทักทายนี่เนาะ
อ้าว
นี่แหละพี่น้องเดินทางตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอน8โมงเนาะ8โมง8โมงแลง8โมงกลางคืน ฮอด น่าจะ7โมงเช้าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็6โมงครึ่ง6โมงครึ่ง ยังบ่ทันฮอดเนาะอาจจะอีกประมาณ อีกครึ่งชั่วโมงน่าจะฮอดเนาะบ่ที่เราสิลง ประมาณ7โมงนั่นแหละ7โมงตรง อันนี้ก็ฮอดแถวสะพายพี่น้อง ใกล้ๆฮอดแถวเฮือนบิ๊กใหญ่เนาะ
สบายแล้วบัดนี้
เลยสะพายแล้ว ฮอดใกล้ฮอดเฮือนบิ๊กใหญ่เลยทางเขาเฮือนบิ๊กใหญ่เลย แถวฮอดแถวอัน
คอนเพก
ฮอดเพกน้องเพก สิฮอดน้องหอยแหละ สิเข้าปากเซแหละสิเข้าในเมืองเลยแหละเนาะอีกบ่เดียวก็ฮอดแล้ว นะเดี๋ยวเดินทางนำกันพี่น้อง ลูกค้าเขาก็หลายเลยแต่ว่าเขาลงมานำทาง เขาจอดมานำทาง
สาวสองคนนั้นลงแหละ
ลงวางยาดิ ภาษาสองคน เพราะว่าเขาลงอยู่ บอนเฮือนน้ำเพชรเลย
หนบ้านทางลงนะ ทางเข้ามา พอจะเพมือ
ยังสิเมื่อบาทนี้เลยนี่พี่น้องเพราะว่า Khamseng สิเมื่อแลนพัสแลน
มื้ออื่นแล้ว
บัตรประชาชนแล้วก็แลน สำมะโนครัวเนาะ สิเมื่อบ้าน Khamseng อีกน่าจะเมื่อหลายมื้อเติบเพื่อสิแล่นแล้ว ต้องไปเริ่มจากนายบ้านเนาะ เอกสารต้องไปเริ่มจากนายบ้านพ่อบ้านบ้าน Khamseng เนาะ แล้วก็ออกมาเข้ากลุ่ม เข้าเขตบ้านเนาะแล้วก็ออกสู่เมืองแล้วก็ออกสู่แขวง หลายขั้นตอนพี่น้อง เคยเฮ็ดอยู่เนาะเคยพาหลานไปเฮ็ดแล้วก็เคยไปเฮ็ดเอง เมื่อหลายปีก่อนแต่ว่าลืมเลยแหละ มาพี่น้องออกเดินทาง
นี่นะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ก่อนจะได้เอา ลง
ฮอดแล้ว
เขาไปฮอดแต่5 โมงเลย
เอา แม่ไม่อ่อนเออไม่เอ็นออรดี
อยู่ไสอะนะ
ไม่เอ็น
แต่แม่แล้วเข้าเดียวเลย
เอาฮอดเฮือนเลย
แม่อยู่อันนั้น
โอ้ฮอดเฮือนแล
ไปขอน้แก่นหั่นบ่
ว
แม่แม่อยู่ขอนแก่นให้หนึ่งพอหอดชั่วโมงนะ
ฮอดตอนจักโมง
อาบ่
5 โมง
เออ เฮาฮอด
โอ้จะได้ว่าเขามาข่อยป่วยมั้ง
โอ้ยบ่ว่าไผว่าดอกก็ป่วยนั่นแหละ
เสียงก็ยังบ่คือเก่า เสียงก็บ่คือเก่า
ฮอดแต่5 โมง อันนี้ฮอด
แม่ทั้งพี่หอดแต่5 โมง
อันนี้เกือบ7 โมงนี่สิฮอดแล้วนี่กำลังสิข้ามเซ
อืม
นั่นแหละข่อยว่าแล้วมันตก12 ชั่วโมงขี่รถ
เกือบ7 โมงพอดี
เฮล
ฮอดไสแล้ว
ใกล้สิฮอดบ่อนลงแล้วกำลังฮอดสนามบิน
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍສຸຂູ ສຸຄົນ
ສະບາຍດີ ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍສຸຜູ້ສຸຄົນ
ເອີ
ມື້ນີ້ຮອດ <laughs> ອຸບົນແລ້ວ
ຮອດອຸບົນແລ້ວ
ເຈົ້າບໍ່ທັນນອນບໍ່ຈະນອນແລ້ວບໍ່
ບໍ່ຈັກໜ້ອຍຊິອາບນ້ຳຢູ່
ເອີ ນອນພັກຜ່ອນນອນພັກຜ່ອນ
ໂດຍ ມື້ອື່ນເຈີກັນຢູ່ປາກເຊ
ອ້າວ
ມື້ອື່ນບໍ່ມາ
ຄືຊິມາໄວແທ້ຊະ
ໂອເຄ ດຽວ
ແມ່ນແຫຼະ
ດຽວຊິ
ແມ່ນແລ້ວວ່າມື້ອື່ນເຈີກັນ
ເອີ ມື້ອື່ນເຈີກັນຊະ
ອ້າວ
<coughs> ມື້ອື່ນເຈີກັນຢູ່ປາກເຊ ອັນນີ້ກຳລັງຊິຂ້າມນ້ຳເຊເນາະພີ່ນ້ອງ
ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວທາງນີ້
ໃກ້ຊິຂ້າມແມ່ນ້ຳເຊແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິໂທໃຫ້ເດັກໆມາຮັບ
ນນມາຮັບ
ອໍ ໂອເຄ
ຈະແຈລົດນຳບັກນນເດ້
ໂທໃຫ້ນ້ອງຊາຍມາຮັບ ເອີ ດຽວເອົາຂອງລົງກ່ອນຊິ ລົງນີ້ເລີຍຊິ
ໂອ້ ຕາຍ ໂອ້ ເອົາຂຶ້ນແຂນເລີຍ
ຍັງເອົາໄປ <coughs> ປ່ຽນບ່ອນລົງ ລົງນີ້ ລົງນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ໃສ່ແລ້ວເຄື່ອງ ໄດ້ເບິດແລ້ວບໍ່?
ໄດ້
ເອົາຈັບເບິ່ງ.
เปลี่ยนแผนหมู่บ่จอดให้ซ้ำ
เพิ่นบ่จอดให้พี่น้อง เว้ากันว่าสิจอดเพิ่นบ่จอด
อืมถามดิบดีอีกแล้ว
ก็เลยลงอยู่นี่เอาซะนี่มันไกลกว่าเนาะเพราะว่า สิไปจอดอีกบ่อนหนึ่งก็คืออยู่หลักแปด
อยู่หลักแปดไต่
อยู่คิวรถหลักสองบ่จอด นนท์คือบ่รับวะ
นั่นเขาว่าแล้ว ไอ้เขียวเด้
ติดอยู่
โทรใส่แววเว้ย
ติดอยู่
โอ้ตัวนี้สามสันเฮ้ย
ฮะ
รถแค่นี้สามสัน
สั่นลมฮ้อนอยู่แต่มีแต่บ่อนลงหั่นแหละ
โอ้
อันนี้คิวรถแคมของเลยพี่น้อง
จิตประสงค์เราเอิ้น ที่รถของจิตประสงค์เลย
ไปเวียกแล้วบ่อยากให้มาหับ อยู่แคมของอยู
คิวรถ่จิตประสงค์
คิวรถจิตประสงค์แคมของ ไปหาเอิ้นหมอนุ่นนะหมอนุ่นอยู่ในแถวแถวจันอยู่แถวหน้าแปดสิบมอแหละให้มันไปหับเลยแต่ว่ามัน
เขาบ่จอดให้
โทร เขาบ่จอดเปลี่ยนบ่อนลงนี่แต่ว่ามันบ่หับอย่ามันออกไปท่าแถวนั้นแหละ
แต่โตเอออยากออกไปแต่โต อยากไปแล้วจ้ะ
แคมของแคมของเอิ้นหมอนุ่นนำมาสองคันว่าสิให้มาสองคัน <coughs> ตอนนี้อยู่คิวรถแคมของอู้ฝรั่ง เวียงจันทน์ปากเซอัตตปือพี่น้องคันนี้ยังสิไปต่ออยู่ สิไปต่ออัตตปืออยู่
เอา รถสารวัตรมาจอดอยู่เนาะ ถ้าน้องมาเอาเลยให้น้องมาเอา
ฝรั่งมาแต่ไสวะมาแต่เวียงพุ่นบ่คือหลายแท้วะ เป็นบ่อนอนอยู่นะมื้อนี้นี่เต็มนะ
แล้วเขาลง
มีแต่ฝรั่งเขามาแต่เวียงบ่ อันนั้นจะมาเที่ยวภาคใต้เนาะ ฝรั่งมาหลาย
แต่ก่อนเนี่ย
ฮะ
ขอรู้จัก
หาน้องก่อนพี่น้อง
ถูก
เออว่างกันก่อนสิใส่เกิบในสีโทอยู่
เกือบว่าเกือบตีนเน่า เหม็นเหม็นผุดบดอะนะ จะปาดจะบ่ได้ขืนตีนกันนะ
เดี๋ยวจะหน่อยพ้อกันพี่น้องให้ขาน้องมากก่อน เบิ่งตาพุ่นตาพนักงาน
ตาบ้าแดง แบบทาสีนี่เนาะ
เฮ้ยนอนแต่ก็ยัง4-5 โมง พนักงานนอนน้อยแต่นอนนะ
เอา
สิไปงานนั้นเลยบ่ แม่น เอาไปเองเลย
เออเจ้าก็ไปกับนอนจ้ะ
ขี่น้ำกัน แต่แรงยังว่ากัน โอเคโอเคขอบใจขอบใจ
ส่งหลอดว่าแต่ละคนนี่เหรอ
ให้น้องมาหับ
เออก็
เอารถมาส่งเนาะเพราะว่ารถมันไว้อยู่เฮือนไอ้เขียว เขียวจากดีเคสีเนาะ
คนเพื่อ
ฝากไว้รถจักรอยู่นี่ให้น้องเอารถมาส่งเลยแล้วก็ซ้ำว่ามาหับมาแล้วเนาะ ให้จะมาขี่เมื่อนำกัน ไป
รถเกือบจ้ะ หนาววะอยู่นี่ วน รู้สึกหนาวเนาะ บ่อันสีดำให้ข้อยสิถ่ายเลย เห็นฝรั่งมา3-4กลุ่มนะคือว่าตอนขึ้นรถเห็นเนาะกลุ่มเดียวนะ อาหารเสบียงก็ได้ แล้วเมื่อเบิดอยู่วะนี่ กล้องอันนั้นก็บ่ได้ใส่ถ่าย ก็เอาแต่ตัวอดัดที่ใส่ ตัวนี้ก็สิถือเอา อ๋อเขาขับเองซะตะ ก็ได้มันหนักอะใช่ อ๋อเขาสิขับเองมา พูดนี่โมเจียนักอีกไอ้เมียเจียนัก
เย็นให้ใช้เจ้าครับนี่มัน
ได้
ได้ใต้
อะถือ อันนี้เอามาไว้ในกลางกลาง
ไป ไปพี่น้องเดินทางกลับห้องเฮาเนาะ
ขึ้นใหญ่เลยนะ หนึ่งสองสาม
เนาะกระเป๋าเสียพี่น้อง กระเป๋าแล้ว เอาแล้วลง
เราต้องเช็คเบิ่งเนาะ ว่าที่เขาจะดี ลงลายบ่ หนาว
โอเคพี่น้องไปพ้อกันอยู่ห้องเฮาพุ่นแหละ ไปเช็คเบิ่งของแล้วก็สิจั่งใดจั่งใดนะ
ค่ะ
มันก็ต้องพุ่นแหละ ไปพี่น้อง ปากเซพี่น้องยามเช้าๆโอ้ท้องฟ้างามเลยว่ะ
เฮ็ดป่านี่เนาะ
โคตรงามเลยพี่น้อง ท้องฟ้ายามเช้าอากาศก็ออกเย็นๆเนาะ อากาศยามเช้าอะไรพี่น้อง แจ่มใสดี
เอา หนาวเด้อ
คนเขายังย่างอยู่ ยังออกกำลังกายอยู่ ก็6 โมง <coughs> ใกล้สิ 7 โมง
แล้ว
<coughs>
มาฮอด
ผู้ที่แนมเห็นนะผู้บ้าเจียงพี่น้อง
เป็นผู้ที่ อิหยังประวัติ ของปากเซ ถามว่าเที่ยง จะ นั่งมาโลกเนาะ พูดมาโลกถามโลก ฮอดแล้วบ่นี่ตาบ่าว
เลยพี่น้อง
มืดแหน่เด้อเพราะว่ามันยังเช้าเป็นคือฝนสิตกก็ปานนั้นพี่น้อง อ้าวจะล็อกข้างในเด้ข้างหนึ่งตายโลด
ให้หลบออกนี่เลย
ข้อย ประตูมันอันนี้ ตึกต่างเอาเลย
ให้พาจะหลอกเนี่ย
เอาไอ้ซื้อเลยมันอันนี้
บ่แม่น ก็พาหลอกแต่ละเทื่อ
มันตี เอาเลยเอาบ่ได้บ่ได้ อันนี้ก็ตาย เอ้ย <laughs> ข้อยขอโทษ
พาเฮ็ดอยู่แต่ละเทื่อ
ขอโทษ มันสำคัญปึ้งมันสำคัญปึ้ง
นี่ก็ล็อก
บ่อันนี้มันลอยอันนี้มันบ่ได้
ก็ล็อกนั่นแหละอันนี้ก็
ล็อกบ่ เข้าบ่ได้บัดนี้อ้าว ปิดเลย เอ้ย
ห้องก็หกพี่น้องเอ้ย จับเอาเครื่อง
เด้อ โอ้ย อับสาร อุ้ย
ฮอดแล้ว
อาจจะกระซิบ
อาบน้ำอาบในพากันนอนแล้วเพราะว่า บ่ได้นอนนอนน้อยแฮง Khamseng นอนน้อยเดียว
มันเป็นมานอนรับรับตื่น รับรับตื่นตื่น
ไปเอาเครื่องหั้นนะเบิ่ง
ก็ไปเอาที่ลาตัวใหญ่เนาะ พูดไปเลย เนี่ยอะไรก็
เราต้องเอารถเข้าไว้พี่น้อง
พี่ฟ้า
โอ้ยเมื่อยเด้ เมื่อยแฮงเด้พี่น้องเอ้ย เดินทาง จวดจาดแฮงเฮา แบบ
แบบไม่ได้พักเลย
จวดจาดแฮง
น้องรักกับเฮเป็นคนเมารถสับ
ฮอดปากเซ ก็มื้ออื่นมื้อบ่ฮู้ว่ามื้อใดสิได้เมือพี่น้องอีกมื้อสองมื้อสามมื้อก็จั่งว่ากันเนาะไปติดตามเบิ่งอีกเทื่อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็ จักพาเมือเฮ็ดแหน่ ถ้าเบิ่งพี่น้องว่าสิได้เมือมื้อใดเนาะ
บ่แม่นอันเมีย
เป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะเฮาก็
เมียเอาเบิดออกกันอยู่ไสซะ อยู่บ้านเพิ่นบ่
อันนั้นเนาะ ไปอำลาพาจากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่ กดไลค์กดแชร์เนาะ เจอกันคลิปหน้า EP หน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณเนาะที่ติดตามกันมา ดีใจหลายเลยแต่ต้นจนจบ
แล้วที่สำคัญ
แต่ว่าทริปยังบ่ทันได้จบดอกพี่น้อง
ขอบคุณไม่ได้
ยังมีต่ออยู่ ขอบใจแม่แลกับน้องพัชชาเนาะแล้วก็ทีมงานแหละที่ไปนำกันเนาะ เดี๋ยวมาร่วมทริปกันใหม่กันต่ออีกอยู่ ลาวใต้ว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ถ้าเบิ่ง
ไปอาบไปอาบไปอาบ